สวัสดีค่ะ พบกับน้องใบเตยอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องโบตันอีกแล้วนะคะ สวัสดีครับ พบกับน้องเบสอีกแล้วนะคะ
ไป เราจะไปไหนกันคะ บอกก่อน
ไปปลานิลค่ะ
รอดูคลิปต่อไปเลยนะคะ จ้า นี้เราจะมากินเม้งปลานิลให้รู้นะคะทุกคน น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะ มีหมู มีเนื้อ มีไข่ มีแคบหมูจ้า มีส้มหมูนะคะ พี่น้องนะคะ ร้านที่เราจะมาซื้อนะคะ
ไหนปลานิลนี่
นี่ไข่คะปลานิล
ปูอันใหญ่
นะคะ ปลานิลชุดเท่าไหร่
ไข่ห้าเอาปลานิลเหรอคะปลานิลมี100 160ค่ะ แล้วก็มีตัวนี้130 บาท
เอา100นั่นแหละเลี้ยวไม่หมด แล้วก็ส้มตำเผ็ดน้อยโคกหนึ่ง มื้อนั้นไม่แล้วข้าวเหนียวให้หนูไปหากินน้อย ไม่มีข้าวเหนียว <laughs> อ้าว
ไหนอันไหน100ตัวไหน
อันนี้เนาะ เอานี่เลยเนาะ เนาะ
อือฮึ
ตัวใหญ่มากค่ะ
โอ้ปลานิลเอาส้มตำด้วยนะ
นะคะ นะคะ สั่งแล้ว เอาขนมจิ้น10ข้าวเหนียว10บอกแม่ค่ะดิ จ้ะ มีส้มหมูเลยค่ะทุกคนนะคะ ส้มหมูจ้า
แม่ทำไมไม่บอกเขาให้ใส่พริกอะใส่พริก
ใส่บอกแล้ว
กี่เม็ด
เผ็ดน้อย
เฮ้ยหมา เออหมาที่ไหน
โอเคเราจะมาเก็บกระถิน ยอดกระถินนะคะ สดๆใหม่ๆเลยจ้า
หนูอยากมานั่งกินอยู่ตรงหญ้า
วันนี้เรากินเก็บใหม่ๆสดๆเลยจ้า
แม่แอนหนูอยากมานั่งกินอยู่ตรงหญ้าอยู่นาเราอ่ะ
หญ้าในราคา
บ้าบอ
แดดมันร้อนนะคะ ไปเลยค่ะ เราไปเก็บอยู่ข้างบ้านเราอีกนะคะทุกคน
นี่
ตีตี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโบตันค่ะ สวัสดีค่ะน้องใบเตยค่ะ
วันนี้เราจะมากินอะไรคะ
ตุนเปียก
วันนี้เราจะมากินอะไรคะ
กินส้มตำปลานิล
ส้มตำ
กินส้มตำนะคะ แล้วก็เมี่ยงปลานิ่นจ้า
จะกินเลยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า
เฮ้ย ล้างมือ
ฟังแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
กินหนังปลาก่อนเลย
มีแจ่วปลาร้าเลยจ้านะคะอ้าวกิน
กำลังร้อนเลย
เลยกำลังร้อนๆเลยค่ะนะคะ วันนี้วันหวยออกฝากให้ขอให้ทุกคนร่ำๆเลยๆนะคะ ขอให้ถูกรางวัล
ที่หนึ่ง
ไปกินกันนะคะ ครบนะแอนขอถุงขยะหน่อย เดี๋ยวค่อยหาให้น้องเบสกินอีก เพราะน้องเบสไม่ได้มารวยเนาะ ขาดไปหนึ่งท่านนะคะ น้องเบสไม่มา แอปเปิลค่ะทุกคน แอปเปิลอะไรก็ไม่รู้นะคะ
แอปเปิลจิ๋ว
แซ่บไหมคะ แซ่บนะคะ
องุ่นค่ะ ขนมจีนด้วย
สงสัยให้น้าแอนถ่ายยูทูบแบบนี้บ่อยๆ เนาะ โบตันจะได้กินปลาทุกวันทุกวัน
เดี๋ยว กินไก่สองที
กินปลาสองทีบ่
ใช่
ส้มตำกินทุกทีบ่ <laughs> อร่อยมากค่ะทุกคนนะคะ ปลาสดมากค่ะ วันนี้เรามากินอยู่ไหนคะ อยู่สนามหญ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อร่อยมากค่ะ ส้มตำก็มีเด้อทุกคน ส้มตำปลาเผานะคะ วันนี้ถ่ายแบบสดๆ จ้ะ ไม่ได้เอาเครื่องอัดเสียงมานะคะทุกคน อยากกินกลางเลนเลยลูกเออ ใครอยากกินท้องปลามั่ง โคตรแซ่บเลยจะบอกให้นะคะ อ่ะ กินดูนะเตย มันแซ่บจริงๆ คนละครึ่ง จะเคี่ยวเลยไหมล่ะ อ่ะ ท้องปลาโคตรอร่อยนะ แอนชอบที่สุดเลย ท้องปลา ใช่ไหม
มันอร่อย
มันอร่อยค่ะ คุณผู้ชมคะ
มีอีกไหม
มีแค่ตรงนี้แหละ มันไม่มีแล้วอันแบบนั้น หนึ่งตัวมันมีแค่นั้น โอ้ นี่ไง กินเยอะๆ จะได้อ้วนๆ นะคะ พี่โบตันกินส้มตำอะไรไหมคะ
ได้
ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้เลยนะคะ น้าแอนได้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วเตย
2,000
<laughs> ถ้าน้าแอนได้ผู้ติดตาม 2,000 น้าแอนพาไปซื้อของเลย
ที่ไหน
อือหือ
ตลาดเหรอ
อือหือ
ไม่ให้ถือมอไซค์ได้เหรอ
อือหือ อ้าว ไปกินแอปเปิลซะแล้ว
ค่ะ
ข้าวเส้นจ้ะ
ผักมีประโยชน์
อร่อย อยากเห็นใกล้ๆ
แต่เดี๋ยวนี้แค่เดียว
อร่อยค่ะทุกคนนะคะ อยากกินก้างเด้อ
อยากกินท้องมันอะป้า
วันนี้เรามากินอยู่สนามหญ้าจ้า จะให้รู้เด้อจ้ะ
ก็บอกไปแล้วนี่
สนามหญ้านะคะ อันนี้ท้องปลาจ้ะ
ท้องปลาเหรอ
อือฮึ
ชอบที่สุด แล้วมันเห็นแต่หัว มันเห็นแต่คอ
เล
อะเลย
ลองเอาสูงๆ ไกลๆ มั่งทุกคน เห็นไหม โอเค ขอปรับอีกนิดนึงทุกคน
เออ ให้หมดแล้ว ก็ว่าอยู่ผักหายไปไหน แบบมาไปสุด ขาว
อร่อย กินกับส้มตำนะคะ มะเขือกรอบนะคะ
เกลือ
อร่อย
ลงยูทูบลงไงอ่ะ
อร่อย อันกินขนมจีนน้ำเนี่ย กรอบดีมากทุกคน
โอ้ย เอาเนื้อปลามาให้หนูหน่อย
โอเคค่ะ ป้อน น้องว่าตันกินโคตรแซ่บเลยค่ะ กินน้ำค่ะ กินน้ำทุกคน อดไม่ได้ค่ะทุกคน ข้าวเหนียวจ้า
ข้าวเหนียวกับผัก นี่ ผักนะคะ
นั่งลงค่ะ ส้มตำร้านเนี่ยอร่อยอยู่นะ เอากินถั่วฝักยาว วันนี้กินตั้งแต่ 8 โมงนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
กินได้แต่
<laughs>
8 โมงใช่ไหม เพราะ
ปกติเราไถทรายเนาะ
เพราะมีงานใช่ไหม
น้าแอนตื่นเช้า
กินน้ำหน่อย
น้าแอนทำงานเสร็จแต่เช้า แล้วก็เลยไถกัน วันไหนน้าแอนตื่นสายก็ทำงานยังงกๆ อยู่เลย ยังทำงานอยู่เลยคุณผู้ชมคะ วันนี้น้าแอนหยุดงาน
หยุดงานทั้งวันเลยเหรอ จะเขียนหวยอะ
มันหวยออก ปกติของน้าแอน <laughs> อร่อยมากคุณผู้ชมคะ น้าแอนอย่าคาวเลยค่ะ น้าแอนขอกินมะเขือเทศก่อนนะคะ
หนูจะบอกอะไร ไอ้เบสอะ ตัวดำปิ๊ดปี๋ ซื้อครีมมาอะไรวันไหนไม่ขาว
<laughs>
ก็ไม่มีวันขาว เดี๋ยวนะ คือถั่วฝักยาว หนาวมากคุณผู้ชม
บรรยากาศดีดี
ดีเหมือนกับอยู่รีสอร์ท
เนาะ ให้พอติดตั้งรีสอร์ทเนาะ
แซ่บอยู่ เยี่ยม very good.
อร่อย น้าแอนเข้าห้องไม่ได้ น้าแอนเอากุญแจไว้ข้างใน น้าแอนต้องไปเปิดหน้าต่าง
เปิดหน้าต่างทำไมอ่ะ
ก็เอากุญแจไว้ในห้องแล้วก็ล็อกแล้วก็ออกมา ไม่ได้เอากุญแจมา
เออ แอนจะไปนอนห้องใคร
เนี่ย น้าแอนก็จะเปิดตั้งหน้าต่าง
น้าต่ายนอนอยู่ไหนอ่ะ
นอนอยู่หน้านี่แหละ อร่อยอยู่ สงสัยน้องโบตันอิ่มนะคะทุกคน อกแตกอกแตน ปลากินปลา ที่เหลือเราเอาไปให้ปลากินเนาะ ดีไหม
ฮะ ปลามันกินปลาได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวที่เหลือเราเอาให้ปลากิน
ปลามันชอบกินปลานิล
แซ่บหลาย ดูโบตันดิ ส้มตำค่ะนะคะ ลูกอีสานต้องกินส้มตำเป็นเนาะ ต้องกินเป็นตั้งแต่น้อยเลยเนาะ
ถั่วฝักยาว
มาเด้อ
ตาก็จะหลับ กินส้มตำแล้วหนูจะง่วงนอนอ่ะ
กินข้าวเหนียวหรือเปล่า
ก็ข้าวเหนียวมันวางยาสลบ
ตัว 100 พอดีเลยทุกคน อิ่มพอดีเลยนะคะ
ข้าวเหนียวหมดแล้วเหรอ ลมง่วง
กินไปหลับไปนะคะทุกคน
ง่วงนอน
เอามาลาคุณผู้ชมก่อน คลิปนี้ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บาย